าเราขาดโปรโตีนเท่ากับถ้าไม่กินโปรโตีนเลยโปรโตีนก็เหมือนเสาหลักของร่างกายคุณกําลังตามหาโปรโตีนที่ดีใช่ไหมนี่ก็โปรโตีนแต่ได้อย่างอื่นแถมมาด้วยถ้าคุณยังเด็กก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าคุณอายุมากขึ้นหรือกินมากไปโปรโตีนจากเนื้อสัตว์อาจจะเกิดปัญหาเพราะมันย่อยยากหรือโปรโตีนจากนมบางคนก็แพ้ได้แต่โปรโตีนจากพืชมีผลวิจัยว่า ช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคหัวใจและเบาหวานคนเลยหันมาบริโภคโปรตีนจากพืชกันมากขึ้นเพราะว่าโปรตีนจากพืชสะอาดไม่ก่อโรคดีต่อสุขภาพแล้วโปรตีนจากพืชอะไรล่ะนี่ไงผมถั่วเหลืองผมถั่วลันเตาสีทองผมเกิดที่อเมริกาและพืชอนๆผมก็มาจากบราซิลรู้จักปะส่วนเราถั่วลันเตาสีทองมาจากยุโรป <S <S 2> <S 2> <S <S ผมเขาควบคุมการเก็บเกี่ยวของพวกผมอย่างดีดูแลทุกขั้นตอนอยู่ในพื้นที่กำหนดไม่มีสารตกค้างส่วนเราได้รับการรับรองว่าไม่มีการตัดแต่งพันธุก,กรรมมาตรฐานยุโรปเลยนะผมนะ่ะไม่ธรรมดานะเพราะผมคือไอโซเลตโปรตีนเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองที่สกัดเข้มข้นที่ดึงเอาไขมันและน้ำตาลอเพราะฉะนั้นผมเลยต่างจากนําตู้หู้ไง ก็ยังมีกรดอะมิโนจำเป็นจำเป็นยังไงอ่ะ <c oughs> คืออะไรกรดอะมิโนจำเป็นคือหน่วยย่อยของโปรโตีนที่มนุษย์สร้างเองไม่ได้แล้วไงต่อและผมก็มีคุณภาพโปรโตีนเต็มคือกินเข้าไปปุ๊บด,ดูดซึมปั๊บแล้วเอาไปใช้ได้เต็มที่เ <c oughs> ทียบเท่ากับเวฟโปรโตีนเลยนะไขมันของเราก็เท่ากับศูนย์คอเลสเตอรอลก็เท่ากับศูนย์โอเคเหมือนกันเลย และที่สําคัญเราได้รางวัลรับรองจากยุโรปว่าเราเป็นโปรตีนที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีถูกต้องเราเป็นโปรตีนจากพืชไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์พวกเราอ่ะพร้อมพลีกายให้มนุษย์อยู่แล้วเอาก็ดีทั้งคู่นี่เฮ้ยจ้าพวกเราไปไหนกัไหนอะไปกิฟฟิน กิฟรีนวีแกนมัลติแ plan โปรตีนเอารอยได้โปรโตีนจากพืชให้โปรโตีนสูงถึง11กรัมต่อซองมีกรดอะมิโนโจำเป็นครบถ้วน้านเชนอะมิโนแอ,อซิดสูงถึง1,951มิลลิกรัมนอกจากนี้วีแกนยังมีอิลิทิทอลสารให้ความหวานที่ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดแล้วยังมีแคลเซียมฟอสฟอรัส <Ford Forest. S 3> วิตามินนีก็สงูง และอโซฟาโวนที่ดีต่อหัวใจแต่เดียววีแกนเขาดีนะแล้วเหมาะกับใครอ่ะก็เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการโปรโตีนจากเนื้อสัตว์หรือต้องการลดการทานเนื้อสัตว์ผู้ที่ทานเจมังสวิรัตผู้ที่รักสุขภาพหรือจริงๆแล้วก็ทุกคนในครอบครัวตั้งแต่เด็กที่อยู่ในวัยเจริญเติบโตคนที่ดูแลรูปร่างหรือว่าอยากสร้างกล้ามเนื้อวัยทำงาน คนที่บำรุงผิวพรรณเพราะว่าโปรตีนเป็นตัวตั้งต้นของกลูตาไทโอนแล้วก็ผู้สูงอายุที่กล้ามเนื้อเริ่มสลายตัวแต่จริงๆแล้วผู้สูงอายุต้องการโปรตีนมากกว่าในวัยรุ่นอีกนะเพราะว่าต้องการไปชดเชยโปรตีนที่ขาดไปผู้ป่วยก็ดื่มได้เช่นผู้ป่วยโรคหัวใจเพราะมีไอโซฟาวนไขมันศูนเปอร์เซนคอเลสเตอรอลศูนย์และผู้ป่วยเบาหวานเพราะน้ำตาลตำ่ำชงได้กับน้ำอุ่น น้ำอุณหภูมิห้องหรือเชคกับน้ำเย็นกิฟต์รีนวีแกนมัลติแ plan โปรตีนชงแบบไหนก็อร่อยที่สำคัญหอมกลิ่นเมาราคาก็ไม่แพ ชีวิตดีขึ้นถ้ามีกิฟต์วีกน